สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง English Clinic by Kru Ice นะคะ ก่อนจะไปฟังเฉลยแล้วก็เทคนิคดีๆ ในการหาคำตอบนะ ครูไอซ์ขอคนละหนึ่งไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการอัดคลิปดีๆ แล้วก็ฟรีๆ ให้กับนักเรียนนะคะ พร้อมแล้วไปฟังเฉลยแล้วก็เทคนิคในการหาคำตอบกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นข้อสอบ Error ทั้งหมดทั้ง ห้า ข้อเลย ฉะนั้นเนี่ยครูไอซ์ก็จะมาให้เทคนิคในการทำข้อสอบ Error ที่ไม่ให้นักเรียน Error นะคะ มีเทคนิคดังนี้มาเลยเริ่มต้นที่ข้อ หนึ่ง เลย ก็คือเขาให้หาที่ผิดว่าไอ้ choice หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือ A B C D เนี่ย ข้อไหนมันผิด ก็ดูแค่หน้ากับหลังมันก่อนอย่าเพิ่งไปไหนไกลนะ ข้อ หนึ่ง อ่ะ occasionally ly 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 เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็น adverb adverb เนี่ยตำแหน่งของเขาเนี่ยมันทำหน้าที่อะไร ขยาย verb กับขยาย adjective แล้วก็ขยายตัวมันเองได้ เราต้องรู้แล้วนะถึงจุดๆนี้เนี่ย คือข้อสอบ error เนี่ย part of speech เนี่ยมาที่หนึ่งเลยนะ คือต้องรู้ตำแหน่งของคำว่าที่เขาวางไว้เขาวางถูกที่ถูกตำแหน่งของเขาหรือเปล่า แบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้เลยคำในเรื่องของคำศัพท์กับเรื่อง tense นี่ก็จะตามมาที่หลัง อ่ะ ดูค่ะ ly ly อยู่หลัง has ได้ไหม ก็ได้อยู่นะ อยู่หน้า sleepless ได้ปะได้นะ sleepless ในที่นี้ sleepless เป็น adjective อ่ะ ไม่ใช่ sleep sleep เฉยๆเป็น verb sleepless เป็น adjective อ่า ฉะนั้นเนี่ย ly เนี่ย adverb อยู่หน้า adjective ได้ มันเป็นคำกริยาวิเศษ มันเป็นมันวิเศษไง มันก็ขยายได้เยอะนะ ly ขยาย adjective ได้ถูกต้อง sleepless sleepless เป็น adjective ขยายคำนาม night ได้ไหม ได้ค่ะ อืม ต่อมาถูกต้อง หนึ่งกับ สอง ถูกแล้ว ต่อมา associated อยู่หน้า with ถูกเปล่า with ได้อยู่นะ verb แล้วก็ตามด้วย preposition แล้วอยู่หลัง usually adverb of frequency อยู่หน้า verb แท้ถูกต้องอืมต่อไป ข้อ สี่ ข้อ สี่เนี่ย หน้ากับหลังเนี่ยเป็น or เนาะ or หน้ากับหลังก็ต้องเหมือนกัน มันก็เหมือนกันนี่นา แล้วใช้ or ถูกไหมล่ะ ต้องมาดูอีกทีหนึ่ง เรามาดูซ้าย ซ้ายยังไม่ช่วยเท่าไหร่ มาดูข้างหน้า หน้าคอมมากับหน้าคอมมายังไงก็ต้องเหมือนกันอยู่ในตำแหน่งตรงนี้มันถูกอยู่แล้วเพราะไม่ได้ขีดเส้นใต้ใช่ไหม เรามาเจอตรงนี้ค่ะ such as such as เนี่ย มันเป็นการยกตัวอย่าง มันต้อง หนึ่งและสองและสามไม่ใช่หนึ่งหรือสองหรือสามไม่ใช่ such as มันคือเช่น มันก็ต้องเป็นและถูกไหม ฉะนั้นข้อที่ผิดก็คือข้อ สี่ นะคะ นั้นเทคนิคในการทำข้อสอบ error เนี่ย ต้องดูหน้ากับดูหลังเขาก่อน แล้วถ้ามันยังไม่ใช่ก็ดูขยับไปทีละตำแหน่งตำแหน่งอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าตำแหน่งเขาอะจะถูกหรือผิดก็ดูแค่หน้ากับหลังเขาก็ส่วนใหญ่ก็จะรู้แล้วแหละ แต่ขอย้ำว่า part of speech จะต้อง แน่นมาก่อนแล้ว ถ้าไม่แน่นเดี๋ยวมาติดตามคลิปครูไอซ์ต่อจากนี้ค่ะ เพราะเดี๋ยวจะช่วยให้กับคนที่พื้นฐานไม่ดีมาเริ่มเรียนกันค่ะ สำหรับข้อนี้เราก็มาดูข้างหน้า choice ข้อที่ หนึ่ง กันค่ะ ว่าช่วยได้ไหม different ent ent อยู่หน้าคำนาม เป็น ent เป็น adjective ครูจะย้ำเสมอว่าคำที่ลงท้ายด้วย ent เป็น adjective different ปึ๊บเดี๋ยวนำหน้าคำนาม ถูกต้อง อ่ะ ข้างหลังเป็น why ข้างหลังมันก็ถูกอยู่แล้วไม่ได้ขีดเส้นใต้เนาะ why people decided to อันนี้เป็น noun clause อ่ะ ถูกของเขาแล้วมันดูข้างหน้าเอ้มันผิดไหมเนี่ย มันดูข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะ many ดูสักสองดูสักสองที่นะ ขยับมาสักหน่อย different โอเคนำหน้า noun many many นำหน้านามพหูพจน์อ่า ดังนั้นเนี่ยผิดแล้วเนี่ยดีเลยเราเจอข้อผิดตั้งแต่แรก ๆ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปข้อต่อไปเลยนะ ย้ำเลยนะ many นำหน้านามพหูพจน์ reason มันเป็นเอกพจน์ ฉะนั้นมันผิด มันต้องทำพหูพจน์โดยการเติมเติม s ลุยกันต่อข้อนี้เลยค่ะ choice ที่ หนึ่ง cars เติม s ถูกต้องไหม ดูไปข้างหน้า the number of the number of a number of เนี่ย ตามด้วยนามพหูพจน์เสมอค่ะ ฉะนั้นถูกต้องจำไว้เลยนะ the number of a number of ตามด้วยนามพหูพจน์เสมอถูกแล้ว verb the ใช้กับ has เอกพจน์อันนี้ถูกต้องเขาก็ไม่ได้วัดที่ verb ตัวนี้เนาะ มันก็ถูกอยู่แล้ว has อ่ะ has เป็น verb has have บวก มี since โผล่มาด้วย since อยู่ใน present perfect ฉะนั้นเนี่ย plummet เนี่ย เป็น verb อยู่หลังคำที่อยู่หลัง have has เนี่ยจะต้องเป็น verb ช่อง สาม plummet อ่ะให้คำศัพท์เพิ่มไปอีกนะคะ plummet แปลว่าตกหวบอืมเป็นคำกริยา ฉะนั้นเนี่ย has have บวก verb ช่อง สาม ค่ะ ต้องเติม ed นะ ข้อนี้ ข้อ สอง ผิด สำหรับ choice ข้อที่ หนึ่ง ของข้อนี้นะ were were เป็น verb พหูพจน์ ดังนั้นข้างหน้าก็ต้องเป็นนามพหูพจน์ มันถึงจะถูก ดูซิข้างหน้าเป็นนามพหูพจน์ไหม ใช่ เป็น people people เป็นนามพหูพจน์ อ่ะ ถูกต้องไปด้วยกันได้ แต่มันใช้ were เป็น verb ช่องสองถูกหรือเปล่า เป็นอดีตหรือเปล่า เป็นเพราะ yesterday อยู่นี่ อ่ะ มาต่อกันกันเลยค่ะ อ่ะ ข้อ หนึ่ง โอเค เคลียร์นะ ข้อ สอง choice ข้อที่ สอง policeman มองไปข้างหน้าสิ โอ้โห to เจอ to หลัง to ก็ต้องเป็นนามพหูพจน์สิ man มันเป็นเอกพจน์อ่ะ ฉะนั้นเนี่ย ข้อ สอง ผิดเลยค่ะ ไม่ต้องไปไหนไกล ไม่ต้องเสียเวลาแล้วด้วย ฉะนั้นเนี่ยทำเป็นพหูพจน์ก็คือเปลี่ยน a เป็น e ไป policeman หรือจะเป็น police เฉยๆก็ได้นะ police เฉยๆก็เป็นพหูพจน์ได้ แต่คนชอบคิดว่าเป็นเอกพจน์ ดังนั้นข้อนี้ตอบ สอง นะคะ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว มาดูค่ะ choice ข้อที่ หนึ่ง ถูกไหมอ่ะดูตำแหน่งข้างหน้าเขาข้างหน้าเขาเจออะไร เจอ still still เป็น adverb นะจำไว้นะ still เป็น adverb ฉะนั้น adverb มันต้องขยาย verb ใช่ไหม ข้างหน้าอ้าวข้างหน้าเป็น verb ไปแล้วนี่ ฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เป็น adjective หรือเปล่า uncertainty ฉะนั้นข้างหน้าข้างหน้าคำว่า still เนี่ยเป็น verb ไปแล้ว แสดงว่าตรงเนี้ยถัดคำที่อยู่หลัง still เนี่ยนะ จะต้องเป็น adjective แล้วนะคะ เพราะว่า adverb มันขยาย หนึ่ง ขยาย verb สอง ขยาย adjective สาม ขยาย adverb ด้วยกันเองได้ ดูตำแหน่งตรงนี้ที่ที่อะไรที่ลงท้ายด้วยที่ที่เป็นคำนามนะคะ ครูเคยให้นักเรียนครูไว้แล้วว่าคำที่ลงท้ายด้วยอะไรที่ที่จะต้องเป็นคำนามแน่นอนเนี่ยไปท่องมา แต่ถ้าใครยังไม่มีก็ทักแชทมาคุยมาขอครูได้นะอืมก็จะมีครูก็จะมี suffix ให้เลยว่าคำที่ลงท้ายด้วยอะไรต่างๆนานาจะเป็นคำประเภทไหนอะไรประมาณเนี้ยนะ ฉะนั้นเนี่ยอ่ะคำที่ลงท้ายด้วยที่เนี่ยเป็นคำนาม ซึ่งเขาไม่ต้องการตำแหน่งตรงนี้ต้องการ adjective ฉะนั้นเนี่ยข้อหนึ่งผิดค่ะ ผิดตั้งแต่ข้อแรกเลย ดีไม่เหนื่อยนะคะ เราก็ไม่ต้องเสียพลังงานเยอะไปทำข้ออื่นต่อได้นะ ฉันต้องแก้เป็นยังไงล่ะ ก็เป็น uncertain เฉยๆไง uncertain มันก็จะเป็น adjective แหละ โอเคไหมคะ
จบคลิปวันนี้แล้วครูไอซ์ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจครูไอซ์กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ทำคลิปแบบนี้ฟรีๆแบบนี้ทุกๆวัน โดยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ และที่สำคัญเพื่อที่จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้เทคนิคดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่ง แล้วก็ขออภัยในเสียงรบกวน ซึ่งอาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ